อ่ะ yo hello กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกม เพลงกระบี่เมคา W นะครับ คือ <laughs> ไก่ก็คันเหลือเกินนะ อ่ะคือวันนี้ผมจะพาทุกคนมาแบบมาซื้อแพ็คนะครับ เป็น game pass นะครับ เป็น game pass ที่ผมคิดว่าคงจะคุ้มที่สุดแล้วแหละนะครับ คือผมไปพลาดนะครับ คือความจริงก็ไม่เชิงว่าพลาดหรอก คือผมไปเติมนู่นเติมนี่นะครับ คือบอกก่อนว่า ผมหมดกับเกมนี้ไปน่าจะหลายพันแล้วนะครับ <laughs> คือเพิ่งเล่นไม่กี่วันนะครับ คืออ่ะช่างมันนะครับ คือผมจะบอกว่าถ้าทุกคนจะเล่นนะทุกคนไปไม่ถูกจุดนะครับ ไปไม่ถูกที่นะ ถ้าถ้าแบบจะเติมจริงๆให้มันจบจริงๆอ่ะ ผมว่าอันนี้น่าจะจบที่สุดแล้วนะครับ เป็นแพ็ค เป็นแพ็คนี้นะครับ เป็นแพ็คที่น่าจะเติมแล้วจบที่สุดแล้วนะครับ คือมันแทบจะแบบครอบคลุมทุกอย่างเลยนะผมว่า อ่ะ แพ็คนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูใหม่นะ ให้ทุกคนมา มาตรงที่เปิดเซิร์ฟนะครับ ตรงนี้เนาะ เปิดเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ลงทุนเซิร์ฟนะครับ แล้วก็มาสมาชิกนะครับ มาตรงนี้นะครับ เป็นสมาชิกเนาะ อืม ตัวนี้อะ ถ้าซื้อหมดนะครับ ซื้อหมดเลยคือ มัน มันจะเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ผมคิดว่า ผมอาจจะซื้อแค่อันนี้หรือเปล่า เพราะว่าผมหมด หมดกับเกมนี้ไปเยอะแล้วนะครับ คือไม่อยาก ไม่อยากจะหมดแบบเพิ่มอีกนะ เดี๋ยวผมขอมาดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะ ถ้าซื้อหมดอะ อ๋อ มันจะได้ <coughs> มันจะได้เพชรอะ รวมๆนะครับ คืออันนี้ใช่ป่ะ ขั้นนี้อะ ซื้อเสร็จ ซื้อปุ๊บ มันจะได้เพชรทันที สองพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะได้เพชรทุกวันวันละห้าร้อยนะครับ สามสิบวันเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะแบบแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ เพิ่มระยะเวลาเป็นแบบ เก้าสิบวันนะครับ สามเดือน คือมันจะได้เพชรทันที หกพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ได้เพชรทุกวันนี้วันละห้าร้อยนะครับ คือถ้าเราซื้อเนี่ย เราซื้ออันนี้นะครับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย รวมๆแล้วอะเราจะได้เพชรอะเฉลี่ยนะครับ ไม่เฉลี่ยเลย วันละ สองพัน เพชรนะครับ ต่อวันนะ แต่ผมคงแบบไม่ซื้อแพ็คนี้นะ เพราะว่ามันแพงเกินไปนะ เดี๋ยวผมจะมาจัดแพ็คนี้นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ คือมัน มันได้ถาวรเนาะ ได้เพชรถาวร ได้เพชรทันทีนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ทุกวันจะได้เพชรอีก หนึ่งพัน ซื้อเลยดีกว่านะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปนะครับ คือผมเป็นคนที่แบบเบื่อการลงคลิปยาวมากนะครับ เผอิญว่าเน็ตผมมันแบบไม่ค่อยแรงอะ อัพทีก็แบบเป็นชั่วโมงเลยนะครับ นะโอเค ซื้อเสร็จแล้วนะครับ จังไหนเนี่ย อย่าบอกนะ ซื้อแล้วไม่เข้า ซื้อแล้วไม่เข้านี่ฮาเลยนะครับ อ๋อ เข้าแล้วนะครับ เพชรเข้าแล้วนะ เพชรผมมี หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าๆแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็นั่นแหละ ผมแค่จะมาแนะนำแพ็คเฉยๆนะครับ สำหรับมีอะไรอัปเดต แต่ผมจะแบบมาอัปเดตอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไปละ กดไลค์คลิปให้ผมด้วยนะครับ